รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจหยุดนิ่งๆอย่างเดียว อย่าให้มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งใจของเรานะจ๊ะ หยุดนิ่ง นุ่ม เบาสบาย ให้นึกถึงบุญ ทุกบุญที่ เราได้ทำผ่านมานะ นับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้เนี่ย ในทุกๆบุญ ทุกๆบารมีเนี่ย มารวมกันเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แล้วก็ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ใส ในใส อย่างเบาๆสบายๆง่ายๆใจเย็นๆดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่กลางกายนะจ๊ะ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส เหมือนกับเพชร เหมือนน้ำเหมือนน้ำแข็ง หรือเหมือนกระจกเป็นต้นนะจ๊ะ ให้ใสใส ติดอยู่ในกลางกายของเรานะ ให้ใสในใส ชัดในชัดอย่างง่ายๆ สว่างในสว่าง ตรงกลางกายนะจ๊ะ ใจหยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย ตรงกลางดวงใสใส ต้องเบาๆ สบาย ผ่อนคลาย นึกง่ายๆ นึกง่ายมากก็เห็นได้ง่ายมาก อย่างสบายๆ เป็นดวงใสๆ ให้ใจของเราหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งลงไป ตรงกลางจุดเล็กๆ เหมือนเป็นจุดศูนย์กลาง ของดวงบุญใสๆ จุดเล็กๆเท่ากับปลายเข็ม ที่ใส สว่าง เหมือนดวงดาวบนท้องฟ้านั่น นั่นแหละทางสายกลางจะที่ เราจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน โดยใจที่หยุดนิ่ง นิ่งนุ่มเบาสบาย จุดเล็กๆใสๆตรงกลางนั่นแหละ เป็นที่รวมขององค์ความรู้ทุกอย่างเลยข้อมูลต่างๆอยู่ในนั้น ความลับของชีวิตจะถูกเปิดเผยก็ ตรงนี้แหละ แต่ใจต้องหยุดนิ่ง ติดตรงกลางตรงนั้น เดี๋ยวก็จะขยายกว้างออกไป กว้างโล่งตลอดทางเลย ตรงกลางตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ เป็นแนวดิ่งลงไปเนี่ยแต่ขยายไปรอบตัว ซึ่งเราจะต้องหยุดในหยุด จุดใจนิ่งในนิ่ง ผู้ที่พ้นจากความสับสนวุ่นวายของชีวิตแล้วเนี่ย ใจจะหยุดนิ่งอยู่ภายใน ไม่วิ่งวนไปวนมา ไปในเรื่องราวต่างๆ หาที่สิ้นสุดไม่ได้ ความสับสนนั้นทำให้เกิดแรงกดดันและปัญหาของชีวิต แต่ทั้งหมดจะสิ้นสุดเมื่อหยุดนิ่ง เป็นจุดจบของปัญหา ตรงกลางจุดตรงนี้สำคัญนะ จบปัญหา กลางตรงนี้ ให้นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง เราจะต้อง ฝึกให้หนักให้ถูกหลักวิชา นิ่งให้โล่งตลอดเส้นทางสายกลาง ที่จะขยายขึ้นกว้างขึ้น ลึกขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็กว้างขึ้น ตลอดเส้นทางนี้มีแต่ความบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเราจะ ถางทางลกชัดให้โล่งเตียน สุขใส ก็หยุดนิ่งนี่แหละ ใจหยุดนิ่งนิ่งตรงกลาง พอหยุดตรงกลางได้ ก็จะถูกดึงดูด โดยผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานและผู้มีอานุภาพอันไม่มีประมาณ ที่อยู่ในแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ จะดึง เราเข้าไปข้างในเนี่ย เหมือนเราหล่นลงไปวูดเข้าไป บุ๊บไปเลย แล้วก็โดดเข้าไปด้วย อย่างสบายสบาย ตลอดเส้นทางนี้มีแต่ความบันเทิง บุญบันเทิง เบิกบาน มีแต่ความสุขตลอด มีแต่ความบริสุทธิ์ตลอดที่เพิ่มขึ้น มีแต่ความง่ายๆถ้ายากไม่ใช่ ถ้าง่ายใช่ ต้องง่ายต้องสบาย ต้องมีแต่ความสุขมีแต่ความบริสุทธิ์ ใจที่เกลี้ยงเกลา ล่อนออก จากสิ่งที่ไม่ดีความทุกข์ทรมานชีวิตเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆ ในทางสายกลางตรงนี้ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามารวมประชุมไอ้ตรง หยุดตรงนี้แหละ นิ่งตรงนี้แหละ มารวมอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าเราทำหยุดทนนิ่งก็ได้ชื่อว่าทำตาม คำสอนของ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราทำหยุดนิ่งอย่างนี้เนี่ย ได้ชื่อว่าเดินตามรอยท่านเลย เพราะว่าท่านเข้ากลางตรงนี้เนี่ยโดยวิธีหยุดนิ่ง ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น ท่านดับทุกข์ได้เราก็จะดับทุกข์ได้ ท่านหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ เราก็จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ ได้ชื่อว่าปฏิบัติบูชา คือทำตามคำสอนของท่าน ท่านทิ้งคำสอนไว้แทนตัวท่าน เพราะกายมนุษย์หยาบแม้มีลักษณะมหาบุรุษก็มีข้อจำกัด ที่พญามารก็ยังถอดกายได้อยู่ แต่คำสอนของท่าน เป็นสิ่งแทนนั่น แม้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็เป็นประดุจพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เพราะถ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ก็สอนอย่างนี้ เมื่อเราทำตามท่านอย่างนี้เนี่ย ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเดินตามรอยท่าน ตามรอยพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไปอยู่ที่ตรงไหนเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะ จะทำตามนะจ๊ะ ปฏิบัติตาม คำสอนจะยืนยาวกว่า กายมนุษย์หยาบของท่านที่มีลักษณะมหาบุรุษ ลักษณะมหาบุรุษของท่านมีอายุไขแค่แปดสิบปี แต่ความรู้นี่ยาวนานปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปี แล้วก็น้อมเข้าไปสู่ภายใน ผ่านดวงในดวงกายในกาย เห็นดวงชัดใสทุกดวง เห็นกายชัดใส ทุกกาย กายในกายกายในกาย ไปสิ้นสุดเอาที่กายองค์พระนั่นแหละ องค์พระ เกศโบตูมที่ใสใสสว่างสวยโตหนักขึ้นไป ใสหนักขึ้น นิ่งแน่น อยู่ในอริยบทสมาธิ บนแผ่น โลกุตตรฌานสมาบัติใส สว่าง ต้องชัดใส ทั้งดวงในดวงกายในกาย แผ่นฌานก็ใส ใสทั้งฌานทั้งกายใส บริสุทธิ์ สว่างทีเดียว ใสในใสใสในใส ใสละเอียด ที่มีความรู้สึกใจละเอียด นุ่มนวลเข้าไปเรื่อยๆไม่กระด้าง ใสใสสว่าง ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากหยุดนิ่งนี่แหละ ถ้าไม่ขยื่นก็จะเป็นอย่างเงี้ยเส้นทางสายกลางก็จะเปิด โล่งกว้าง แล้วก็จะผ่านไปได้อย่างคล่อง คล่องแคล่วว่องไวใจมีพลัง อย่างเร็วแรงในกลางใสๆผ่านดวงผ่านกายผ่านองค์พระผ่านฌาน แผ่นหรือเหมือนกับอาสนะที่รองนั่ง ติดกายท่าน ในอริยบทสมาธิ ประดุจเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของท่าน เป็นประดุจยานพาหนะ ที่ใส ละเอียด ใสทั้งกาย และก็ใสทั้งฌาน ที่ท่านนั่ง เหมือนเป็นพาหนะ ประดุจยานนั่นแหละ ยานพาหนะ ที่จะใส ถ้าใครทำได้อย่างนี้ อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นความลับ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เราก็จะศึกษาเรียนรู้ได้ ไม่เกี่ยงเกี่ยวกับวุฒิ จะอ่านออกเขียนได้หรืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ก็ศึกษาได้เพราะมีอุปกรณ์แล้ว มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีกายตรัสรู้ธรรมคือพระธรรมกาย มีญาณทัศนะ มีจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง รวมประชุมอยู่ที่เดียว มาพร้อมกับธรรมกาย แผ่นฌานใสๆที่ใส ทั้งฌานทั้งกาย ใส ละเอียด ใสละเอียดใสละเอียด ใสใส เราจะน้อมธรรมกายเข้าไปใน ความว่าง ของเบญฌานให้เข้าได้ อย่างง่ายๆสบายๆ